เก้าสองเก้าแปดนะ
ยังก็
ฝันว่าหยังก็ปิดเพลงก่อน
ฝันว่ายัง
เออที่ฝันฝันว่าได้ขายอัน ขายอีหยังก็ขายพระอีหยังก็ ขาเสีย
อ่ายา
เออ
หมูคือฝันดีแท้
อาเสียค่ะตามขึ้น
ฝันว่าได้ขาเสียวะนี่แหม โชคสิบ่ใหญ่ซะบ่ ได้เลขตัวใดล่ะน้าได้เลขตัวใด
โอ้ย ได้ได้ตั้งหลายมือแล้ว
พี่น้องท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ได้ครับเด้อกินแล้วปึ้งปังปึ้งปังมีเหี่ยมีแห้งพี่น้องครับเหตุให้หาพระรวยกินเป็นประจำนะครับหลายกระปุกแล้วนะครับอู้กินแล้วมีเหี่ยมีแห้งพี่น้องเอ้ยจะมันดีคักดีแน่นะครับสนใจทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ได้ครับเด้อนี่ครับ
ได้เก้าแปดกับสองเก้าแต่สองสามมือแล้ว
งวดวังหันถือกบ่งวดผ่านบ้านนั่น
ไม่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อแต่ว่าแต่ว่าได้เลขอยืนบ่ครับ
ว่าตรงนึงบ่รู้ ว่าตรงนึงบ่บ่ได้เลขบ่ได้หยังทั้งสิ้นเลยบ่บ่บ่คนบ่ใครได้เลขก็เลยบ่อนนั่น
โอ้
แม่จ้ะ
แต่ว่างวดนี้ฝันได้ว่าฝันว่าได้ขาเสือ
จ้าฟันบ่ได้ขาเสือ
จังไดคือได้ขามันเสือมาจังไดคือได้ขา
แค่เพิ่น โอ้ยมันนอนอยู่ซื่อๆก็เลยขามัน
โอ้คือคือสร้างเสือติ
มันนอนไปหาเห็ดพ่อมันนอนก็เลยไปขา
โอ้ยย่านเสียกัดเลยขาก่อนแม่นบ่
ย่านเสียก็เลยขามันผู้ใดผัวใหม่ในความฝันมีผู้ชายผู้หนึ่งอะใหม่ไปแง่มันมันก็เลย โดดใจก็เลยขามันซะดอก
ครับ
อืม
โอ้ฝันดีเด้น่ะ
ฝันดีเนาะ
สนะศัตรูหมู่ม่านทั้งหลายทั้งปวงเลยได้เจ้าน่ะ
แม่น
สาธุ
แต่ว่าซื้อให้เพิ่นหมู่บ้านนี่แกมาฝันเมื่อคืนนี่
บ่
จ้า
มื้อวานนี่ให้มาซื้อตัวใดก่อ
สองเก้าเก้าศูนย์โอ้สองเก้าเก้าแปด
สองเก้าเก้าแปด
แปดเก้า
แปดเก้าสองเก้า
ตัวนี้ตัวตรง
จังใดก็ตีจังใดก็ตีแปดเก้ากับสองเก้า
บ่แม่นอันนี้ฝันกระโดดไอ้ แปดเก้าเก้าสองได้กระโดดแล้วได้แต่ฝันว่าเป็นเลขขี่เดาเอา
ฝันต่องวดติ
โอ้
ซื้อเลข
ฝันว่าไปซื้อเลข ซื้อแปดเก้าแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าเอาสองเก้าน้ำแน่ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยซื้อสองเก้าน้ำ
โอ้
บัดนี้ ฝันว่าขาเดียวกับฝันของขึ้นนี่ล่ะ
โอ้ซื้อเลขแล้วฝันว่าได้ขาเสือ
แกโทรมาบอกเรื่องเลขก่อนบัดนี้แกค่อยมาฝันเมื่อคืนนี้
อืม
ซื้อให้แกเมื่อวานนี้
ลูกกี่เดาเอาดอกเลขนั่นน่ะ
เดานี่แล้วมันถือกน่ะ
เอาล่ะ
มีแต่เดาหมดละบ่มีผู้รู้ดอกเลขสิออกตัวใดน่ะ
แม่น
อ่า
เนาะ ฝันว่าจังใดกว่าสอนสุฟังอีกแน่มาที่หลังเพิ่น
เลข
เอาสอนสอนไหม
<laughs>
โอ้ยย่านั่นเถอะ
เอาแต่เสียงเอาแต่เสียง
ฝันว่าได้ฆ่าเสือ
เสียง
เสือไปเจ็บเห็ด
ปัดปัดไปเก็บเห็ดลูกปักยานนอนอยู่หนูได้ยางหนี
อืม
ผู้ชายผู้นึงแต่หน่อไม้ไปเคลียร์มันมาสั่น
อืม
บัดนี้มันเคลียร์มันเลยโดดใส่กันเลยอ่ะมีมีดเหียนอยู่ในมือกันเลย ขาก็มันโดดเติบอยู่จนมันตายพุ่นละ
สู้กับเสือ สู้กับเสืออยู่โดนเติบแม่นบ่
โดนเติบอยู่
เสือบ่ได้กัดเฮาเลยแม่นบ่
บ่บ่ได้กัด นี่แต่มีดทิ่มความถึงบ่กัดบ่
ป
โอ
ยัง
าด
้
สิบ่ถือคักละบ่
ฟันดีเนาะ
ป้าโทษคือฝันดีแท้
อืม
แสดงว่าฝันดีมีโชคแล้วดินี่เฮาเฮาสิชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลายดินี่
ฝันดีมีโชค อืม
แม่น
ถ้าเดินทางไปใส่มาใส่ตลอดปลอดภัยเด้อ
ก็เลยว่า ฝันดีเด้
เนาะ
สิโชคใหญ่ตอนนั้น
โชคใหญ่
ฝันเด็ด ฝันเด็ด เจ้เจ้เจ้อยู่ประเทศใดก่อนเยอรมัน
จ้ะ
อยู่เยอรมัน
เจ๊เยอรมัน
งวดวันที่สิบหก
ว้าฝันว่าได้ขาเสือกับฝันดีแล้ว
อืม บานนี้ตัวใดก็บานนี้ตัวตัวเสื้อนะ
โอ้ยหนูซื้อสองเก้ากับแปดเก้าเราไม่ได้ซื้อดอกไม้เอี้ยซื้อลอตโต้ ลอตเตอรี่ให้ซื้อ
ลอตเตอรี่
เออสองเก้า
อืม
กับแปดเก้า
ซื้อสองเก้ากับแปดเก้า
ซื้อแล้วน้ำมือขึ้นตกตอนกลางคืนมาฝันว่าได้ขาเสือ
อืม
ฝันเด็ดสองเก้ากับ
ซื้อก่อนฝันแล้วเด้เนี่ย
ซื้อก่อนเหรอเด้
อืมซื้อก้อนฝันอืม
ซื้อให้เล่าเหรอเด้
อืม
กลับบ่นี่สองเก้ากับแปดเก้านี่
นี่เด้ความเจียวอ่ะมาช่วยอยู่นี่ลอตเตอรี่
เอามาเบิ้งบานนี่
อืม
ฝันดีแล้วเจ้า
ฝันดีเนาะ
อันนี้ทั้งนี้บ่ละเอียดแล้วก็พี่
อืม
แม่มาดูห้างแค่มันกี่ตัวดอกนู้นน่ะ
<laughs> โอ้
บ่ได้ว่าตัว
หนึ่งเมษา
โอ้ แปดเก้าเก้าแปดกลับไว้พ่อ นั่น
ถูกทางบ่
บอบอถือทาง
จักใบ
ย่างละใบ บ่ได้เอาเป็นชุดเอาย่างละออกไหมย่างละอันนั้น
อืม
เอารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง รางวัลที่สามรางวัลที่รางวัลที่ห้า
แม่น
อืม ให้ได้ทุกให้ได้ทุกรางวัลเด้อ
แม่น
กลับไว้พ่อแม่นบ่กลับอยู่ลอตเตอรี่อันนั้นคือบ่ขึ้นมาโชว์
นี่เด้ อันนี้อันของงวดที่แล้วฉันซื้อตรวจแล้วบ่ได้ถือดอก
โอ้
อืม
อืมก็ยังเป็นแปดเก้าคือเก่า
แม่นเกิดมาเข้ากับเอี้ยคือเก่าเอี้ยก็ซื้อไว้งวด
อืม
อืม
ที่แล้ว
แม่นอีหลีแปดเก้าใบหนึ่งเก้าแปดใบหนึ่งสองเก้าใบหนึ่งเก้าสองใบหนึ่ง
อืม
อืม
พ่อซื้อลอตเตอรี่แล้วนี่ฝันว่าขาเสือ
ฝัน อืม
สิ
อืม
ฉัน
บ่เติมอีกบ่บ่ไปหาเอาอีกติ ฝันดีปานนี้ว่าแม่นถือแล้วบ่เลขนะ
กะ อยู่คนละหม่องนะ
คืออยู่ดิ คืออยู่ดิเนาะ
อืม
ปาน
คืออยู่แบบ
ฝัน
ซื้อมือบ้านเนี่ยฝันมือขึ้นเขาคือเขาเงี้ยมือขึ้นเขาก็เที่ยงเที่ยงเขาตื่นในบ่มื้อนี่เขาก็ฝันวังเขาก็ซื้อแล้วนะ
อืม
อืม
ซื้อให้แล้วส่งไปให้แต่หมู่บ้านนี่
ค่ะ
ส่งไปให้เพื่อนแต่หมู่บ้านนี่ก็เลยฝันคิดว่า
อืม
มันเข้าเลยบ่
ไปบ้านนี่ มาให้โซ่กล้องนี้นะ นี่เด้อพี่น้องบ้านนี่ แคปหน้าจอไว้เลย
กันออกแล้วตายละบานดังแท้
คุณนายเยอรมัน
ดังแท้แล้วบอก
ฝันเด็ด
เอา
เย่ก็มาถือมือ
อืม
ถือ
ถือมือฝันดี
อืม
คุณนายเยอรมันฝันเด็ดสิบปีบ่เคยฝัน
<laughs> แม่น
มาฝันเที่ยเดียว
บ่เคยฝันจักเทื่อเนาะยาก
อืมมักเลขตัวนี้
จังสิ
อืม
ซื้อแล้วฝัน
อ๋อเคยฝัน
ฝันว่าได้ขาเสือ
ถือว่าดีเติบ
ปิดแฟลชซะ นี่นี่เครื่องนี่ เก้าแปดแปดเก้าเก้าสองสองเก้าเท่านี้
แม่น
กลับพร้อมเลขสองคู่สองหางบนล่างเลย
มีหลายหลายที่สิซื้อหมู่บ้านมื้อนั้น
นะ
ทางเอาย่างกระใบซื่อๆแม่นจ้า
เลขตัวนี้ติ ยังหลายๆอยู่
ถามมามื้อนึงแล้วบ่หมดแล้วบ่
จังหวะ
เฮาเข้าไปเติมอีก
อยู่นาน
อืม
ธกส
ซื้อน้ำบ้านๆก็ได้เติม
ซื้ออัน
น้องลบกล้อง
อืม
<laughs> บ่ให้เบิ่งฮอดหน้า ดีบ
เดี๋ยวเบิ่งเถอะ
บ่ได้ บ่ได้แน่ไปเด้เอาแต่ทางดากเบิ่ง
ว่าเป็นหยังเอาแต่เสียง
สิพาหลานไปเบิ่งหนังนี่ค่ะนี่สิได้นั่งรถไฟออกไป
เออ
เออไปไปไปขอบคุณมากๆ
เออก็อย่าไปเทบ่
จ้า
ขอบคุณมากๆ
โทรบ่ ถูกเนาะนี่
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
เดี๋ยวฝันดีสิโทรหาเด้อโอน
เดินทางปลอดภัย
โชคโชคหมานสิโทรหาอีก
สาธุ
แสดงว่าเฮาสัตอ่าชนะศัตรู
จ้าโอเค
จ้าจ้า
หมู่ม่านทั้งหลายเนาะ
เดี๋ยวไปได้นั่งรถไฟพาหลานไปเบิ่งหนัง
จ้า
ตอนนี้ยังเป็นยังเป็นเม่นอยู่เป็นบ่
แม่น
อันนี้เราแยก
จ้า
เก้าแปดแปดเก้า เก้าสองสองเก้า งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เด้อพี่น้องเด้อมาขอโชคขอหมานนำคุณนายเยอรมัน
ครับ
ซึ่งเพิ่นให้พี่สาวเพิ่นเป็นคน
ซื้อ
ซื้อลอตเตอรี่ให้โทรมาบอก พ่อซื้อลอตเตอรี่แล้วตกคำมาย่ำมานอน ฝันว่าได้ฆ่าเสือ สู้กันโดนเติบว่าสั่น บัดนี้ก็ ชนะ เสือบ่ได้ทำลายมิแต่อ่า
อืม
เราทำลายเสือ เสร็จเลย
ฝันคักเนาะฝัน
ฝัน
อืม
อันนี้
คักเนาะ ฝันจำได้ครับ ทุกคนกับฝันทุกคนล่ะแต่ว่ามันยังจำบ่ได้บัดนี้
แม่น
ส่วนมากเนาะนี่
แม่น
เอานี่คำขึ้นนี่
แต่ว่างวดนี้ก็คือจังฝันดีอยู่แต่ว่าจำบ่ได้มันคือฝันดีแต่เมื่อคืนจำความฝันเจ้าของบ่ได้เลย
เป็นรู้สึก
อืม
เป็นรู้สึกดีๆ
ดีๆ อืมสิบ่ถือเลขอีหลีบ่น้อมบาดนี่ รู้สึกดีพ่อ
โอ้สองเที่ยสองคืน
จ้ะ
อ้าวฝันดีแต่ว่าจำบ่ได้
เป็นเป็นรู้สึกดีเป็นดีดีเป็นดีใจหุ่มหุ่ม
เป็นดีๆแม่น
ฝันดีมีโชค
อืม
เอานี่คือแนวทางตัวเลขในคลิปนี้นะครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ซื้อเลข เก้าสองสองเก้า แปดเก้าเก้าแปดซื้อแล้ว
เอาเจ้าคือเห็นเบื้องไล่นี่
จากแล้วปิ้นให้เนี่ย
จังสี่ตัว
อืม
นี่
เฮ็ดจริงจังใดก็ย่านแต่มันบ่ชัดอาจจะบังกล้องนี่
นี่นี่นี่ อ๋อ
สองสามกล้องบนนี้นี่
นี่ละหลักฐานคือซื้ออีหลีซื้อจริงๆซื้อเลขแล้วฝันว่าได้ขาเสือ
แกให้ทั้งใดซื้อให้อีกโคราช
พุ่นน่ะ
อยู่อยู่เกาะล้านพุ่น
อืมโทรไปบอกโมซื้อให้อีก
หมู่หมู่อยู่เกาะล้านอยู่ก็โทรไปให้หมู่ซื้ออีก
โทรมาบอกยายซื้อให้ยายซื้อให้เท่านี้
แม่นมันก็เอาไปทั้งหลายทางให้มันได้เลขมันสิบอกหมู่
อืม
อืม
ซื้อเป็นบาทหน้าบ่แม่นซื้อเป็นยูโร
อืม
จ้ะ